รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สนับสนุนโดยสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพคณะนักวิจัยได้ร่วมกันวิจัยพัฒนาสารสก,กัดมังคุดเงาดำตุหลระหลือปลังและโบบบกให้เข้าไปร่วมกันทำงานเสริมประสิทธิภาพกันในร่างกายแล้วทำให้เม็เลือดขาวซึ่งก็คือ th1 th2 th17 และก็ T regulator ร่วมกันทำงานจากโบรณาการ แล้วก็ทำให้มีภูมิคุ้มกันที่สมดุลเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพจากการที่มีการตอบรับการใช้งานวิจัยของแอปโกในการดูแลข้อเข่าเสื่อมเป็นจำนวนมากเมื่อเร็วๆนี้แอปโกจึงได้จัดงานรวมพลคนเคยปวดเขา่าเข้าร่วมเล่าประสบการณ์ของความสุขที่ได้รับจากการคลายความทุกข์ของอาการปวดเขา่า มีผู้ให้ความสนใจเข้าร่วมงานกว่า300คนและมีผู้อาสามาเล่าประสบการณ์ของตัวเองถึง20คนในวันนี้เรามาฟังประสบการณ์ส่วนหนึ่งของท่านเหล่านี้กันครับตอนปี57นะคะเพราะว่าไปหาหมอหาคุณหมอปวดเข่านะคะคมันปวดแล้วก็มันก็แบบเข่าตึงตลอดเลยนะคะทั้งสองข้าง ข้างเดียวข้างขวาค่ะเป็นข้างขวาก่อนค่ะก็เลยไปหาคุณหมอคุณหมอก็มาตรวจเช็คดูแล้วก็พบว่าเป็นข้อเข่าเสื่อมปวดแล้วคุณหมอก็ให้ยานะคะคานเป็นประจำใช่ค่ะไปสองครั้งใช่ค่ะไปสองครั้งแล้วหลังจากนั้นเอ๊ะมันไม่ดีขึ้นเลยอไปฝังเขม่าเกือบสิบครั้งครับพอหลังจากนั้นก็มันก็ไม่ดีก็เลยหยุดเออได้ข่าวว่ามีสมุนไพรแบบดีๆที่จะทานและทำให้เราดีขึ้น สุขภาพดีขึ้นก็เลยไปเปิดเว็บไซต์ดูนะคะพอหลังจากที่เปิดดูแล้วเปิดหลายรอบค่ะเราดูเรื่องข้อข่าวอย่างเดียวเลยคือเราไม่ได้เชื่อง่ายๆแล้วใครมาบอกก็จะเชื่อทุกเรื่องไม่ใช่นะคะคต้องพิสูจน์ค่ะแล้วต้องมีผลงานวิจัยรองรับนะคะ<อ>แล้วก็ต้องดูว่าคนที่เขาปวดข่าวแล้วเขากินแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะก็ไปพิสูจน์ดูแล้วผลปรากฏว่าเออหลายคนนะคะ ที่มีประสบการณ์แล้วมาเล่าสู่กันฟังเนี่ยมันก็ได้ประโยชน์กับตัวเราด้วยเราก็มีบุญที่ว่าเออไปเปิดเจอพอดีนะคะหลายท่านไม่ใช่เจอท่านเดียวเราก็เชื่อเลยไม่ใช่แล้วไปดูผลงานวิจัยด้วยค่ะต้องไปฟิปดศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเองด้วยใช่ค่ะสอบถามจากผู้รู้ด้วยใช่ค่ะพอไปเปิดดูแล้วน่าเชื่อถือนะผลงานวิจัยของอาจารย์พิเชษกับคณะเนี่ยต้องทดลองต้องทดลองด้วยตัวเองนะคะพอทานเป็นหนึ่งสัปดาห์เอย ไอ้ที่อาการที่เราเคยปวดเข่านะคะแล้วทาไมมันดีขึ้นปกติยืนทางกับข้าวเนี่ยประมาณสักสิบนาทีเข่าตึงค่ะก็หลังจากที่หนึ่งอาทิตย์มันก็ดีขึ้นนะคะคออตึงเข่าก็ไม่ตึงแล้วยืนทางกับข้าได้ตลอดไม่ต้องรอนานนะคะพอหลังจากที่ดีขึ้นเราก็เลยลดปริมาณนะคะประหยัด เงินค่ะประหยัดเงินค <thing> ่ะคือแสดงว่าได้ผลแล้วล่ะใช่ค่ะออกกาลังกายก็ได้เมื่อก่อนไม่ได้เลยนะคะเมื่อก่อนชอบเต้นฮูลาฮูกนะคะอ่าฮะเออพอรู้จักผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็เลยกินกินไปเรื่อยๆเมืวิจัยเนี่ยก็จนปัจจุบันนี้สบายมากเลยค่ะเต้นฮูลาฮูกได้เลยค่ะเคยไปที่อนามัยนะคะเขาบอกว่าเต้นฮูลาฮูกเป็นไหมเราบอกเป็นก็บอกให้ลงชื่อไว้ตอนแรกเราก็ไม่ทราบว่าเขาจะให้ไปแข่งอ๋อฮะอ้า พอลงชื่อไปเสร็จเราก็บอกไม่ลงแล้วมีแต่พวกรุ่นๆทางนั้นเลยพวกอายุประมาณ60กว่านี่ไม่มีเลยเสร็จแล้วผลปรากฏว่าได้ค่ะประมาณประมาณสินาทีก็เยอะนะคะร่ำนานมากผลปรากฏว่าเ เราก็ได้เข้ารอบหนึ่งในสก็เข้ามาจนถึงหนึ่งในสแล้ว<ช>นะครับ,รบจากเดิมเนี่ยแค่ยืนทำกับข้าวสินาทีก็ยืน<ช>ไม่ไหวปัจจุบันนี้ดีค่ะดีมากยัง,ย,งยังออกกำลังกายได้ทุกวันนี้เดินเหินได้ดีขึ้นค่ะดีมากเลยค่ะเพราะว่าอย่างเดินไกลๆเนี่ยเมื่อก่อนต้องเดินแล้วต้องพักนะคะเวลาไปจ่ายกับข้าหรือไปซื้อของตามห้างเนี่ยบอกระบอกเราไม่ขอไปนานๆหรอกแล้วเพราะเมื่อก่อนเราเป็นนี่ด้วยค่ะรองแชมปอมันก็เดินนานๆไม่ได้ปัจจุบันเนี่ยรองช้ปก็ไม่มีนะคะ นิ้วล็อกก็หายนะคะเป็นหลายเรื่องแล้วปัจจุบันนี้เรื่องข้อเข่าเนี่ยดีมากเลยค่ะปัจจุบันนี้ก็ยังทานแคปซูลอย่างเดียวนะคะบางโอกาสที่เป็นที่เป็นและเป็นหวัดเป็นอะไรเงี้ยเราก็สามารถจะดื่มน้ำมังคุดทาให้เราดีขึ้นด้วยร่างกายแข็งแรงค่ะนี่เป็นเรื่องดีนะครับสําหรับผู้สูงวัยในการที่จะดูแลสุขภาพนะครับต้องขอขอบคุณคุณ,คณสมจิตเกษรบัวมากครับขอบคุณมากครับก็มามาเป็นมาสองปีแล้วนะเจ็บยังไงบ้างฮะเจ็บ เจ็บแบบเดินไม่ได้เลย่ะเดินไม่ได้ไปหาหมอไหมฮะไปคุณหมอบอกว่าเป็นอะไรบอกว่าขาเสื่อมขาเสื่อมต้องผ่าต้องผ่าอย่างเดียวเลยใช่บอกไม่ผ่ามามาเขาบอกไม่ผ่าไม่ผ่ากลัวแล้วทําไงฮะหมายถึงว่าเจ็บก็เจ็บเจ็บก็เจ็บเดินได้ไหมเดินเดินไม่ได้เดินได้ นิดๆหน่อยๆแล้วก็เวลาไปห้างก็ต้องใช้รถเข็นอยากนั่งไหมไม่อยากเลยใช่ก่อนหน้าก่อนหน้าที่เราจะจะต้องนั่งรถเข็นเนี่ยเรายังเดินได้เห็นคนอื่นนั่งรถเข็นแล้วรู้สึกยังไงอุยังนึกเลยอู้หูทำไมถึงถึงขนาดนี้เชียเหรอเออเพอาะวันที่ตัวเองเจอกับตัวเองเจอกับตัวเองถึงจะรู้สึก ไม่สบายหรอกเวลาเขาเข็นเราไปนะเขาจะเข้าไปดูอะไรเก็ทิ้งเราไว้ข้างนอกแล้วเขาเข้าไปดูกันเออใช่เราก็นั่งอยู่นั้เจ้าอยู่ใครเป็นล,ลูกลหลานเนี่ยฮนะรู้หรือ,อยังว่าไม่ใช่ว่าทรมานที่แบบว่าเดินไม่ได้นะทรมานที่ทิ้งฉันไว้ข้างนอกทิ้งเราไว้ข้างนอกนะนอกไอเราอยากจะไปเองก็ไม่ได้ใช่อะไรที่เราอยากสนใจอยากจะเข้าไปใกล้ๆก็เข้าไม่ถึงไม่ถึง ส่วนอะไรที่ลูกหลานอยากจะไปมันก็ทิ้งเราจ้าเิร์อเลยน้อยใจนะแอบร้องไห้ไหมไม่ไม่กล้าเดี๋ยวมันทิ้งเราอีกแล้วมมาทำยังไงครับที่จะทำให้อาการเจ็บปวดมันมันทุเลาลงไปบ้างก็เอายาทาก็ได้แต่ทายาฝังเข็มนวดไหมนวดก็นวดนวดก็นวดนวดก็นวดก็ไม่ดีขึ้นไม่ดีขึ้น คุณต้นไปนวดครั้งหนึ่งนะพันกว่าบาทนะเออเนี่ยครั้งหนึ่งพันกว่าบาทก็นี่ต้องไปทุกทุกเดือนก็ต้องไปอย่างนี้ใช่ใช่นี่ตอนนี้ไม่ไม่ไม่ไปแล้วช่วงนี้ไม่ไปแล้วช่วงหนึ่งชีวิตก็มีคนมาแนะนําให้รู้จักกับงานวิจัยของอาจารย์วิเชตของคุณวิเชตทำไมถึงกล้าลองเห็นคุณต้นอ่ะเห็นคุณต้นกับอาจารย์เสรีอ่ะอ๋อเห็นผมในรายการโทรทัศน์ใช่ใช่ก็ก็ อยาเชื่อถืออ่าเออแล้วลองลองลองแล้วเป็นไงบ้างครับลองพอพอลองสี่วันนั้นเห็นผลเลยคือขึ้นเออลุกก็โอเคขึ้นดีขึ้นคุณคุณต้นแบบมามเลืมคิดไปว่าตัวเองเจ็ดสิบหแล้วว่ะไปเดินตั้งสี่กิโลโอ้ไหนถึงว่าเดินเดิน เดินเล่นหรือว่าเดินแข่งเดินเดินออกกําลังอ๋อเดินออกกําลังใช่คือลืมตัวว่า76ใช่เดินไปสัก4กิโลเอ๋อสกิโลแล้วพอไปถึงขาไปขาไปโอเคอ่าขาไปโอเคขากับไม่ไหวแล้วคน30กว่า4กิโลก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะ แต่หมาม้าลืมตัวเลยลืมลืแสดงว่าตอนเดินมันไม่ได้รู้สึกไไมม่่เป็นอะไรไม่เป็นอะไไรม่เจ็บแต่มาแค่ตอนขากลับที่รู้สึกไม่ไหวแล้วมันมื่อยมื่ยแล้วตึงมันเมื่อยแล้วตึงนะฮะก็ได้ลองทานดูทานดูใครเป็นคนจัดให้ทานเวลากินนะฮะ ลูกหลานหรือว่าอมะอม้าเป็นคนทําเตรียมเองหมอมาเตรียมเองก็เตรียมเองเตรียมเองมีกลับไปหาหมอบ้างไหมฮะไม่ต้องหาแล้วเราไม่เจ็บไปหาทำไม <laughs> ไม่อยากรู้หรอว่าว่ามันดีขึ้นเพราะอะไรอาจารย์ใส่อะไรลงไปข้างในหรือว่าเขาเรามันเป็นยังไงไม่เจอหมอียหมอบอกป้าไม่ผ่านแล้วหรอบอกเอ้ยดูเดินสิ แกเลยหัวเลาะเลยแกยังจะชวนพาอยู่อีกนะใช่เออแล้วแล้วน้องหมอประจําหมอประจําที่หาทุกเดือนหาแกทุกเดือนปั๊บปั๊บอามามาเป็นเบาหวานเบาหวานก็เป็นด้วยเป็นด้วยเราเราหมอมาก็เลยเอาเอาไปให้แกดูว่าเนี่ยหมากินตัวนี้ตัวนี้เป็นอะไรบ้างใช่ใช่ทานได้ไหมอ่าอันนี้เป็นโอเคโอเคเลยเอาก็เอากะบอกเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวป้ากินแล้วขวดเปล่าเอามาให้ผมหน่อยนะครับอ่าบอกได้แล้วเอาขวดเป่าไปให้แกแล้วก็เอาโบสถชัวไปให้แกแกบอกว่าบอกแกว่าคุณหมอช่วยแบบว่าเอาบุญลนะให้ให้กับคนที่เขาเออจะได้บอกคนอื่นด้วยใช่ใช่เอาบุญแล้วแกก็ช่วยทำซึ่งหม่อมยก็ได้บอกกับคนอื่นด้วยใช่เยอะเยอะในเพื่อนเพื่อนในรุ่นเดียวกันมีใช่ เขาได้ลองกินดูไหมลองดีกันทุกคนเลยออ้บอกก็ตอนนี้กลายเป็นประชาสัมพันธ์ไปเลยออเไปไหนก็ช่วยและนอกจากนั้นยังได้ผลข้างเคียงได้บุญด้วยได้บุญได้บุญเห็นบอกว่าเบาหวานก็ดีขึ้นด้วยดีขึ้นคุณต้นมามาเบาหวาน250เบาหวาน250น้ําน้ำตาลสูง250ใช่พอหลังจากเริ่มทานเริ่มเิเริ่มทานมา เดือนเดือนแรกเหลือ142ตอนนี้ล่ะครับณพอมาถึงตอนนี้เนี่ย127โอ้ยจ้าน้ำตาลก็ลดลงลดลงร่างกายก็มีกำลังวังชามากขึ้นขาก็ไม่บวมโอขาไม่บวมด้วยขาก็ไม่บวมด้วยแข็งแรงขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะไหมไม่เคยเป็นหวัดเลยน่ นี่คุยคุยทับเลยนะฮใครที่ป่วยบ่อยๆนี่ลองมาดูหมอม้าแล้วกันไม่เคยเป็นหวัดเลยอสบายตั้งแต่ตั้งแต่ได้อาหารเสริมนี้คิดไหมว่ามันจะมีอาหารเสริมอะไรที่ดีอย่างนี้มาก่อนไม่คิดคิดว่าใช่เลยแค่ผลไม้ออใช่ไหมอ่ฮะ แล้วทุกวันนี้แหละครับรู้สึกยังไงครับรู้สึกผลไม้ยาวิเศษครับรู้สึกว่าผลไม้เป็นยาวิเศษใช่ใช่ใช่เวลาก็ขอให้ม้าสุขภาพแข็งแรงอยากอยู่ถึงร้อยปีไหมฮะไม่อยากไม่อยากเอาไม่เอาแล้วไม่เอาไม่เอาเอาสักเท่าไหร่ฮะเอาเอาสักแปดสิบ แปดสิบก็พอแล้วแปดสิบนี่เหลืออีกสี่ปีนะโอุ้ยสี่ปีก็โอเคละยังอยากอยากเห็นอะไรอีกไหมฮะับไม่อยากแล้วไปมาหมดแล้วนี่ไปมาหมดนี่ต้องถามลูกหลานด้ลูกหลานอยากให้อยู่เยอะๆนะอารมณ์ดีอย่างนี้ด้วยใช่แล้วก็เก้าสิบนี่ยเก้าสิบอ่ะเก้าสิบอ่ะต่อรองเก้าสขาดตัวเก้าห้าแล้วนะอ่ะอีกนิดนึงน่าเนี่ยแถมหน่อยร้อยหนึ่งเนี่ยโอ้ยร้อยหนึ่งไม่เอาหรอกทำไมอ่ะตะบันน้ำเลขสวยนะ นนไม่เป็นไรเราไม่ตะบันลูกลูกหลานตะบัน <laughs> <c oughs> ครับขอบคุณมามากครับ <c oughs> มีอีกหลายท่านด้วยกันนะครับที่มีประสบการณ์ดีๆและอยากจะแบ่งปันกับพวกเราในห้องนี้แต่ว่าผมมีน้องปลาอีกหนึ่งท่านนะครับสาวสวยของเราจะสัมภาษณ์แขกรับเชิญอยู่อีกมุมหนึ่งของอบริษัทแอปโก้ Apple เนี่ยนะครับเพื่อจะได้เป็นความรู้กับพวกเราด้วย <c oughs> ผมขออนุญาตที่จะพักเวทีตรงนี้สักครู่หนึ่งเราไปติดตามบทสัมภาษณ์ของน้องปลากันครับ มมีควาสนับสนุนโดยสร,ส,สร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพจากการที่มีการตอบรับการใช้งานวิจัยของแอปโกในการดูแลข้อเข่าเสื่อมเป็นจำนวนมากเมื่อเร็วๆนี้แอปโกจึงได้จัดงานรวมพลคนเคยปวดเขา่าเข้าร่วมเล่าประสบการณ์ของความสุข ที่ได้รับจากการคลายความทุกข์ของอาการปวดเขา่ามีผู้ให้ความสนใจเข้าร่วมงานกว่า300คนและมีผู้อาสามาเล่าประสบการณ์ของตัวเองถึง20คนในวันนี้เรามาฟังประสบการณ์ส่วนหนึ่งของท่านเหล่านี้กันครับ เมื่อสักครู่ได้ฟังในส่วนของคุณต้นนะคะก็มาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับปัญหาข้อเข่าเสื่อมนะคะทางนี้ก็เป็นปัญหาข้อเข่าเสื่อมอีกเช่นกันนะคะแต่ว่าเป็นเรียกว่าหน้าใหม่ที่ไม่เคยขึ้นเวทีมาก่อนเลยนะคะไม่เคยออกรายการโทรทัศน์มาก่อนจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะคะว่าปัญหาสุขภาพในเรื่องของข้อเข่าเนี่ยดีขึ้นยังไงบ้างนะคะปี54ดิฉันถูกเออไซชน โดยการที่ตัวเองเนี่ยซ้อนซ้อนโมไซ์แล้วก็ไปทําบุญปรากฏว่าพอชนล้มลงไปเนี่ยแขนมันหักข้อมือด้านขวาเนี่ยหักม้วนเลยแล้วก็ไปรักษาโรงพยาบาลตามปกติทีนี้ผลที่ได้มาก็คือไหลติด <c oughs> ไหลติดเสร็จก็ไปทํากายภาพบําบัดพอกายภาพบำบัดเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยข้างขวาเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันไม่ดีเลยอะ่ะมันจะตึงตึงตึงตลอด แล้วก็ไม่ได้คิดอะไรมากคิดว่ามันเป็นผลจากการที่เราล้มตอนนั้นนะคะแล้วก็รักษาด้วยวิธีทางหมอบ้างทางแพทย์แผนไทยบ้างก็ช่วยกันแต่อาการที่มันตึงไม่หายสักทีคือตรงสะโพกนะคะ,คะที่เขาเรียกว่าสลักเพชรเนี่ยคือมันระบมทั้งแถบเลยก็มีการทานยาทานยาแก้ปวดแล้วก็พบแพทย์บ้างไปทํากายภาพบําบัดบ้างสลับกันอยู่อย่างเงี้ยนะคะจนกระทั่งปีห้าห้าก็มารู้จักผลิตภัณฑ์ของดรพิเชษเนี่ย เอาเลยใช่ใช่ใช่ถามว่าทานไปเท่าไหร่ดิฉันใช้เวลาประมาณสักสองเดือนคสองเดือนจากที่สะโพกเนี่ยที่เคยปวดอยู่เรื่อยเรื่อยเรื่อยเพราะว่าตอนหลังก็ไปนวดนวดพอทานไปได้สักสองสองกระปุกเนี่ยปรากฏว่าเอ๊ะทำไมรู้สึกว่าคุณภาพชีวิตดีขึ้นเวลาเราเดินขึ้นบันไดเนี่ยมันจะไม่ไม่ต้องกดตรงนี้ละเวลาขึ้นบันไดจะสดแล้วเวลานั่งเนี่ยปกติแล้วไปวัดเนี่ยทุกคนก็จะนั่งชันเขาเรียกอะไรนะยนั่งพับเป็ดเนี่ยเอาเาพียบพับเพียบใช่ไหมคะค่ะ เป็นเทพพนม,ะพพนมะอมะเทพพนมหรือไม่ก็เทศทิดางเงี้ยมันไม่ปวดน่ะแล้วก็ชอบใจตรงที่ว่าไอ้ตรงสลักเพชรมันไม่ปวดน่ะ,ะแล้วเดินเหินจะสังเกตได้ว่าดิฉันมาที่พิพิธภัณฑ์ของอาจารย์เนี่ยมารับประทานทงพิพิธภัณฑ์อาจารย์เนี่ยจากคนที่เคยใส่แต่รองเท้าเตีเต้ยๆเ,เนี่ย ปัจจุบันปัจจุบันคะเนี่ยในันดิชันใส่ส้นสูงได้ดีใจมากเลยค่ะใส่ได้เลยนะคะวันนี้ใส่รองเท้าส้นสูงมาใส่สามนิวได้แล้วทุกทีนี่จะใส่ไม่ได้คือคือมันก็ตอบโจทย์แล้วได้ว่าเออมันดีขึ้นมากเลยปัจจุบันนี่คือคุณภาพชีวิตอย่างที่บอกคือเห็นได้ชัดเลยรียังอยากสวยอยู่ก็ยังอยากใส่ส้นสูงอยู่ตอนนี้ใช่ค่ะถือว่า ดีขึ้นเยอะมากนะคะมา,มากเลยก็ต้องยอมรับปวดท,ที่ส้นเท้ามากเลยค่ะตอนจะลุกจากที่นอนนี่จะลําบากมากตอนตื่นนอนเนี่ยลำบากมากก็ลองทานแต่อาการของส้นเท้าเนี่ยหายไปโดยเราไม่รู้ตัวค่ะพอเราตื่นนอนขึ้นมาเราก็ปกติอ่ะที่นี้ทุกวันทุกวันทุกทีมันเคยลุกขึ้นลําบากทําไมตอนนี้มันเดินได้สะดวกขึ้นค่ะแต่ก็ยังมีเจ็บนิดหน่อยนะคะข่าข้างซ้ายเนี่ยเจ็บเนื่องจากอาจจะเป็นเพราะขับรถมากเพราะ รถนี่ไม่ได้ใช้เกียร์ออโต้มช้เป็นเกียร์กระปุกมันต้องมีคัตมันต้องมีเบรคมันต้องคันเร่งจะเจ็บเจ็บหัวเข่าเนี่ยเจ็บเสียวมากเลยก็พยายามทานตอนนี้ก็ดีขึ้นค่ะดีขึ้นบางทีแบบบางวันไม่เจ็บอะบางวันก็เจ็บยังมีอาการอยู่บ้างนิดเล็กน้อยนะคะแต่ถือว่าดีขึ้นคุณภาพชีวิตดีขึ้นแล้วแล้วที่บอกว่าปกติเวลาลุกขึ้นมาแล้วเจ็บใช่ตอนลุกขึ้นนอนเนี่ยดีมากเลยตอนลุกนอนเนี่ยจากที่เราเคยหโหกว่าจะ เดินได้เนี่ยลงจากเตียงนี่ลําบากมากแต่ตอนเนี้ลุกจากเตียงพอเราลุกขึ้นนั่งแล้วฟักๆหนึ่งก็เดินได้สบายเดินได้สบายเลยเดินได้สบายค่ะค่ะดีมากค่ะถือว่าของพิเศษานอาจารย์นะคะขอบคุณค่ะที่ได้รู้จักพิภัณฑ์ของอาจารย์ทําให้คุณภาพชีวิตในวันนี้ของเรานี่ปกติขึ้นจากเดิมซึ่งลำบากมากในการลุกจากเตียงนะคะขอบคุณมากนะคะเรามาดูปัญหาของข้อเข่าเราเห็นว่าจะมี ส่วนที่ชี้อยู่เนี่ยาทางขวามือเนี่ยผิวข้อที่สึกมากนะกระดูกอ่อนนั่นเองนะครับถ้าทางจะเห็นว่ามันมีรูปหนึ่งซึ่งพอสึกมากกระดูกสองชิ้นเนี่ยมันชิดกันเลยนะเมื่อชิดกันอย่างเงี้ยเวลาเคลื่อนไหวมันก็สีกันนะฮะมันก็ยับจะเจ็บนะครับเมื่อมันเสื่อมเสื่อมก็เนื่องจากว่าอายุมากเสื่อมเนื่องจากว่าใช้งานหนักนะครับมันก็มันก็แน่นอนนะย่อมจะมีปัญหา ก็จะเห็นมีมีพุนๆน,นะก็คือสภาพของความเสื่อมของกระดูกทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วมันเกี่ยวกับเม็ดเลือดขาวยังไงมันเกี่ยวกับเม็ดเลือดขาวก็คือว่าเม็ดเลือดขาวนเนี่ยเขาหลั่งสาร3ตัวเยอะเกินไปที่เราเรียกว่า TNF Alpha, i n t e าอินเทแล้วก็อินเทอร์อิเมากกว่าปกตินะฮะเมื่อมากกว่าปกติก็ภูมิคุ้มกันก็ไม่สมดุลแล้วนะครับ แล้วถ้ามันมากไปมันทําอะไรมันก็ทำให้เกิดการอักเสบแล้วก็ทําลายกระดูกตามข้อนะรวมทั้งกระดูกอ่อนด้วยโดยเฉพาะนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมันทำลายทําให้เกิดกอักเสบแล้วก็ทําลายกระดูกตามข้อก็เจ็บเจ็บแน่นอนนะครับสิ่งที่เราต้องทําเพื่อให้อาการเหล่านี้ดีขึ้นก็คือต้องลดสารสามตัวที่เป็นสารเจ้าปัญหานี้นะครับ เราก็มีสูตรสูตรหนึ่งซึ่งเราพัฒนามาจากสิ่งที่เราสกัดได้จากพืชหน้ตัวที่พูดถึงเมื่อกีน้นี้คือมังคุดดำถั่วเหลืองฝรั่งโบบกนะครับแล้วก็เพื่อให้แน่ใจว่ามันสามารถลดสารสาตัวนี้ได้จริงๆเราก็ให้อาสาสมัครใช้จากนั้นเราก็เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดูนะในจากเลือดนะครับแล้วก็ดูว่าในเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันมีการหลั่งสารสาตัวเจ้าปัญหานี้ มากขึ้นหรือน้อยลงอย่างไรนะครับถ้าหากว่านี่คือคนที่กินแคปซูลแป้งนะครับสารสาตัวมันจะหลังอยู่แค่นี้นะครับเป็นแปลมาตามมาตรฐานถ้าหากไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงคนที่กินแคปซูลของเรามันก็ควนะรคจะหลังเท่ากันใช่ไหมฮะควรจะหลังเท่ากันแต่มันไม่เป็นอย่างนั้นก็ปรากฏว่ามันหลังตัวแรกหลังจาก15วันหรือแค่7%เท่านั้นเองนะสารปัญหาเนี่ยมันลดลงไปเหลือ7% ตัวที่2เหลือ65%แล้วก็ตัวที่3เหลือ50% <Yeah. S 1> เพราะฉะนั้นเราก็บอกได้เลยว่าทุกๆุกคนที่ใช้ผลิตภนนัณฑ์นี้ในวันที่15จะต้องได้ผลสนับสนุนโดย สร้างภูมคุ้มกันที่สมดุลมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพจากการที่มีการตอบรับการใช้งานวิจัยของแอปโกในการดูแลข้อเข่าเสื่อมเป็นจำนวนมากเมื่อเร็วๆนี้แอปโกจึงได้จัดงานรวมพลคนเคยปวดเขา่าเข้าร่วมเล่าประสบการณ์ของความสุขที่ได้รับจากการคลายความทุกข์ของอาการปวดเขา่ามีผู้ให้ความสนใจ เข้าร่วมงานกว่า300คนและมีผู้อาสามาเล่าประสบการณ์ของตัวเองถึง20คนในวันนี้เรามาฟังประสบการณ์ส่วนหนึ่งของท่านเหล่านี้กันครับและสำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของข้อข่าและก็บาวาน,นะครับสามารถรับคำปรึกษาได้ที่ศูนย์รับปรึกษาปัญหาโรคข้อ เข่าและเบาหวานโดยนักวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับซึ่งจะมาให้คําตอบกับทุกท่านนะครับทุกวันจันทร์และวันพุธตั้งแต่4ตี่โมงเย็นเป็นต้นไปครับที่บริเวณชั้น30ของอาคาร AIA Capital Center ถนนรัชดาภิเษกครับหรือโทรศัพท์มาสอบถามเราก่อนได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์0 2 6 4 6 4 8 0 0หรือสายด่วน1 1 5 4แล้วก็ที่เว็บไซต์ของเราครับ www. b i m f e n d e t com ครับวันนี้รายการสุขและสวยลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ